สวัสดีครับ มื้อนี้พากินจุนะครับ จุเนื้อสันแซ่บๆ นำกันครับ นี่ก็ขาดบ่ได้ก็คือบอระเพ็ดครับ แล้วก็เพิ่มมาด้วยฟ้าทะลายโจร มื้อนี้ขมๆ แท้ล่ะมื้อนี้ ขมดีเป็นตาหน่าย นี่ก่อนกินก็เผาหัวจักหน่อย ฆ่าเชื้อครับ ก็ขอโทษขออภัยกับคนที่บ่กินเหล้านะครับผม นี่ฆ่าเชื้อก่อนจักหน่อย ฆ่าพยาธิ โบก โบก 20 เลยบ่ เบรกใหญ่ตัวนี้ แซ่บ ขม ดีเป็นตาหน่ายเลย นี่มีนกออกมานำ แล้วมันอยากให้นกกินแทน กินมา นกก็มักคือกันครับผม เจ้าก็ฮ้อ เห็นคนกินว่าคนกินบอระเพ็ดอร่อย นกก็อยากด้วย แม่นบ่ ตัวเนี้ยผ้าขี้ริ้วพันตัดครับ เนื้อสดๆ เลยมื้อนี้ เอาลองฟ้าทะลายโจรมันก่อน มาเพิ่มความขมจักหน่อย ตัวนี้ขมคูณสอง เดี๋ยวเพิ่มบอระเพ็ดเป็นคูณสามเลย แซ่บคือเก่า ยังอยากบ่ บอระเพ็ด เอาบอระเพ็ดไปกินก่อน นกก็ยังมักเนาะ กินนี่ไง มันแก่เสร็จมันน่ะ ยำบ่ค่อยขาด บ่พอ ผักกะเดาจักหน่อย นี่ขมๆ อย่างเดียวเลยมื้อนี้ เอาบักพริกให้มันเบิ่ง ขี้มึน กินบ่พริก <laughs> บ่เอา แซ่บดีๆ พี่น้องนะ แจ่วขมอำลำเลย อยู่ข้างล่างหมาก็นั่งให้กำลังใจอยู่เนี่ย นั่งเฝ้าอยู่เนี่ย ว่ามื้อใดสิได้กินน้อมา เห็นบ่ พี่น้อง มันอยากขึ้นอยู่ เบิ่งนะ ของมัก บุญแล้ว โอ้ย แซ่บ ไอ้ตัวนี้มันกินบอระเพ็ดบ่ได้คือนก ติดใจเลย อย่าปากรอบๆ เลย ตัวนี้ชิ้นใหญ่เลยนะ มันจะไปมั่วหน้าด่างแล้วบัดนี้ มีเอฟซีว่ากินบ่เคยหมดจักเทื่อบอระเพ็ด เห็นกัดหน่อยเดียวแล้วก็เซา นี่ถ้าปอกมันสิแซ่บกว่ากัน ถ้าปอก ถ้าบ่ปอกมันมีเปลือกมัน ตอนนี้เดี๋ยวจัดให้หมดอันเลยมื้อนี้ นกก็คือกวนดีแท้ ฮะ บ่อยู่ซื่อๆ เลย แซ่บ เข้าคัก ติดแข้วเลย ความ จับป่าฟ้าทะลายโจรไปต่อ ผักกะเดานำจักหน่อย ขมๆ ไปเลย แซ่บดีอะ มาได้กินคำเดียวติดใจเลย วนแล้ว เนื้อมันสดมันเลยแซ่บ มันนั่นนิ่ม โอ้ย กุดๆๆ เลย หยำ นี่บ่ได้ออกไปทางใดเลย อยู่แต่บ้าน เดี๋ยวกลับต่างจังหวัด เดี๋ยวจัดบรรยากาศดีๆ ให้เบิ่งครับ ตอนนี้อยู่กรุงเทพฯ อยู่ แต่กินมากก็เริ่มเผ็ดนะ แต่ละคนมักก็บ่คือกันนะครับ บางคนก็มักกินหวาน มักกินเค็ม กินเปรี้ยว กินส้ม กินเผ็ด กินขมไปจั่งซี้ แต่ผมน่ะนะ มักมีกิ๊ก อุ้ย บ่แม่น <laughs> มักกินหวานครับ มักกินออกหวานๆ แต่นี่ขมก็กินได้ปกติ เรื่องขมมันขมอยู่ แต่ว่าเฮากินได้ครับ แต่มันก็แซ่บ ลางคนกินบ่ได้อีหลีเด้ กินเข้าไปเนี่ย โอ้ กินข้าวกินหยังก็บ่ได้ ขมติดไม้ติดมือติดลิ้นเลย ผมขมแป๊บเดียว บ่แม่นเป็นโควิดเด้ ชินแล้ว กินดูมันก็ รสชาติมันก็ชิน มันก็บ่ขม ถืกไปเบรกเดียว เหงื่อออกเลยบัดเนี่ย เหงื่อสั่นเลย เทิงเผ็ดพร้อม จะเอาหยังนกเนี่ย กินได้บ่ กินขมได้ครับ แซ่บ นั่นว่า แซ่บบ่น้อย นี่จะคำกัน ผมก็อิ่มแล้วล่ะ กินบ่ค่อยได้หลายปานใด คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ถ้าผู้ใดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยนะครับผม บ่กินเหล้าคือกัน นี่มันก็เฮ็ดหยังบ่ดี เว้าหยังบ่ดีก็อย่าถือโกรธกันนะครับผม ฝากกันติดตามนำนะครับ กำลังเฮ็ดใหม่ ช่องยูทูบ ช่องอิหยังนะ ช่องหยังน้อย ช่องวิสรรขม วิสรรพาขมนะครับ ตอนแรกว่าขมคูณสอง เลยเปลี่ยนเป็นพาขม ครับ สวัสดีครับผม เอาอยู่บ่เนี่ย